<coughs> NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับ <sighs> พบกับรายการเกาะคนดัง ไม่ใช่ไม่ใช่รายการพากย์มั่ว
ก็ก็คนดัง
เกาะคนดัง นี่ไงคนดัง บี เค ที เสก ยาโซโอ top lane เห็นนะ แนะนำเลนก่อน เพื่อให้ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลนบนครับ ไอเรเลียเจอกับ บี เค ที เสกที่เล่นยาโซแล้วก็เลนป่าครับเชียวมาน่าที่กำลังขึ้นมา gank เจอเชียวมาน่าเจอ เฮคาริมครับ
อ่านอ่านชื่อเฮคาริมให้ฟังหน่อยฮะ
ชื่อเฮคาริม เตอเอ่อเลนกลางครับผมมาซาฮาครับ
บนบนบวกแล้ว
เจอเจอกับเลอบองครับเลนบนครับบวกครับขอไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแนะนำเลนต่อ มาซาฮาครับเจอกับเลอบองครับผมแล้วก็เลนล่างครับคู่หูแคทลีนบรัมเจอกับเอสเรียลโซลกะ ชื่อเฮคาริมเหรอ แรงแรงใครโอ้ช่างมาเถอะ แรง
ที่ลางคายัตเจ็ดพันลี้
ลังขยัดเจ็ดพันลี้ ลังขยัดเจ็ดพันลี้คืออะไรวะลัง ลังเหรอลังขยันเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเดี๋ยวนะกำลังตั้งใจอ่านอยู่
<laughs> นี่ บี เค ที เสก
คลางคายัต
ยังไงต่อ
อ่านยากจังวะ
<coughs> อยู่ใน patch ล่าสุด patch หกจุดหนึ่งสี่ ซึ่งก็ยังไม่เจอไลซ์เหมือนเดิมน่าจะโดนแบนไปมั้งไม่รู้เหมือนกัน
โดนกัน ผมว่านะเดา
น่าจะอย่างนั้นนั่นแหละ เลนกลางฮะเรอบองเจอกับมาซาฮา มาซาฮานี่ระยะยาวดีกว่าแน่นอนเพราะว่ามี skill ดูดยิ่งเลเวลหกนี่มาเรอบองพุ่งมาถ้าโดนดูดนี่
ดูดอะไรฮะดูดอะไร
ล้มอ่ะเรียกว่าล้มอ่ะถ้าโดนดูดอ่ะ
อ๋ออะไรล้มฮะ
หมายถึงว่า นั่งนั่งนั่งเล่นเกมอยู่แล้วก็ล้มไงเพราะโดนดูดเลนล่างครับบวกกันแล้วครับเอสเรียลแฟดออกมาครับตีอีกทีเดียวจะติดติด stack stun ไปไล่ยิงแต่ว่าโซลกาฮิวต้องเอาโซลกาก่อนหรือเปล่าไม่เอาครับจะเอาเอสเรียลยังคงฝืนอยู่ยิงไล่ยิงไป
ติดแล้ว เอาฮะ
ignite ไปครับเรียบร้อยก็เป็นคิวไปครับ
เอาแล้วได้ด้วยฮะ
ได้ด้วยกดเหรียญโชว์ไปหนึ่งท
โอ้โหมีการกดเหรียญเวลเจ็ดโชว์นะฮะ
ี เวลเจ็ดเหรอ
ใช่อันนี้เวลเจ็ด
เหรอทำไมมันเหมือนเวลห้าเลยวะ
เฮ้ย
<laughs> ดูไม่ทันไง
ใช่
จำได้เลยเวลหกจะเป็นสีม่วงๆ
เอออันนี้เวลเจ็ดเวลเจ็ดจะเป็นสีฟ้าฟ้า
อ๋อ
ดิเบเลตนะฮะ
กี้พูดถึงอะไรลืมแล้ว
ไม่รู้พูดถึงอะไร
พูดถึงเลนกลางอ๋อโดนดูดไงโดนดูดแล้วก็ล้มเมื่อกี้ถามว่า อะไรล้มใช่ไหม หมายถึงว่าเล่นเกมอยู่ไงแล้วแบบเฮ้ยตายผมก็เลยล้มเอ้า
อืมอะไรล้ม
ulti ไปไม่โดนครับบัมยังไงเอสซินโฮไปด้านหลังไม่ตายครับเฮคาริมมาทางด้านหลังครับมามาครับเก็บไปได้ครับแต่ว่าด้านนี้ต่อครับชิวน่าจะได้
โอ้ มาแล้วมานะมามาเก็บโอ้โหอันติเลยฮะ
kill ไปหรือเปล่าไม่น่าได้ครับต้องตายไปครับแต่ว่าเลอบองครับโดดขึ้นมา
โอ้ ระบองมาฮะ
แฟดเข้ามาตุ๊บตับหายไปครับแล้วก็ warp กลับไปแล้วครับ
อ้าวแล้วเรอบองอยู่ไหนฮะหาไม่เจอ
นู่นครับไปข้างบนแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เลอบองกดท่าสองพุ่งเข้ามา ulti เข้ามาอีกทีแล้วกดท่าสองกลับไป
แล้วก็แฟดด้วยนะฮะระบอง
อ่าใช่แฟดเข้ามาไม่งั้นไม่ถึงระยะเฮ้ยเฮคาริมนี้มัน skin ไหนวะ ไม่เคยเห็นเลย เหมือนแบบ
เคย skin เก่า
เหรอเออเท่เดี๋ยวมีเกาะมีอะไรด้วย
ใช่ เกาะอกหลุดแฮ่
ด้านบนครับ ตัวที่ได้เปรียบนี่เทใจให้เอเรเลียครับ เอเรเลียนี่เคิร์ฟคุง
แต่เหมือน
เคิร์ฟคุงทำไมอยู่ขับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เอ็กซ์ คือเขาคือ
อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ก็ได้ฮะ
นั่ <laughs> นน่ะดิ ตีกับ
มีสิทธิ์ไหม
ตีกับเสกครับ เสกรู้สึกจะไป
ทีมเดียวกับเตะกัน
ที่อยู่ บี ที เห็นจะไปเล่น เอ ดี ซี นะ
เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งฮะ
เออใช่ เพราะว่าเขาเคยเห็นเขามาหมดแล้ว เล่น เอ ดี ซี เล่นป่าเอาเล่นบนครับ จะตายแล้วเสกยัง
แต่ยังไม่เคยเห็นเล่นซับนะ
เออใช่ใช่เหลือซับ
เคยเห็น
น่าจะคงไม่
ชื่อเก่าเขาไอ้นี่ว่า No Game No Life ป่ะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่ ชื่อเก่าเก่าสุดๆเลยอะอะไรไม่รู้ก่อนเสกอะ แล้วก็มาเสก แล้วก็พอย้าย
บี เค ที วิ บี เค ที วิ
แล้วก็เหรอมีพิษด้วยเหรอโอ้นั่นเก่าจังวะ
ใช่ใช่มีมีจำได้
ไปครับ เข้าสู่เกมต่อครับ
มั้ง
ไอเทมชิ้นแรกมาสฮาก็คงหนีไม่พ้นเอ่อโมเดลโลเลคอน
โมโนมิคอน
อืม นั่นแหละ เฮ้ย เปิดใหม่ยังวะ
เฮ้ย
โอเค เปิดแล้ว เดี๋ยวล่างเลยล่างครับ ติดเป็นที่บายไปสกาโดนสตัน แบบนี้ต้องตายครับ
สมกะน่าจะไม่
ต้องตายเรียบร้อยบัมเก็บคิวไปได้
รอดแล้ว
บัมยังต่อ ต่อยไป วินเทอร์ไบต่อไหม ไม่ต่อครับ เลอบองลงมาแล้ว
โอ้
อ๋อ อุ้ยอุ้ยเอซินโฮมีหรือเปล่า
เกือบนะฮะ
มีหรือเปล่ามีครับแต่
มีฮะมีแต่มองไม่เห็นระยะ
ไม่เห็นระยะครับ สุริยะ
แล้วเล่นบอลนะฮะ
ยังไงครับบนครับ
และ
เสก
เสกนะฮะเสก
ฮาเซโย
โดนฮาเซโอ้โหแฟด
อืมแฟดหนีมาเหลือนิดเดียว แต่ว่าชิวน่าต้องตายแทนหรือเปล่า ปุ๊บปับ เรียบร้อยครับ โอ้ double kill อ๋อ
โอ้ เจ็ดไอริเลียนะฮะ
แต่เลบองครับเลบองเลบองมาแล้ว
โคตรเทพ
แต่เขาเห็น เขารู้เขาเห็น
เห็น
จะเข้าไหม ไม่ไม่น่าเข้าครับ
ไม่น่าเข้านะผมว่า
เพราะว่าเหยียบหวาดแล้วด้วย อ๋อกาเพื่อกาเพื่อ
หมายถึงเฮเคลิมนะครับเพื่อ
อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงเลบองกับกาเพื่อ
เอ่อตอนนี้นะฮะเราจะมาอ่านชื่อเฮเคลิมกันต่อนะฮะ
ยังจะอ่านอีกเหรอแหลก
ทางขยัต
แหลกขยัดเจ็ดพันลี้
ใช่เหรอ
ชื่อจีน ชื่อจีนไง เจ็ดพันลี้
ใช่เหรอ แน่ใจป่ะเนี่ย
ไม่รู้มั่ว
โธ่
<laughs> นี่นี่เว็บ อะไรนะ O G G O P หรือ G G O P G G นั่นแหละ
โอพีจีจี
เออเออมาซาฮานี่ติดอันดับหนึ่งริม win rate นะ เฮคาริมนี่เป็นอันดับสองมาแล้วครับ
เล่นบนเล่นบน
เฮคาริมกุบกับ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 ชนไปเรียบร้อย easy kill ได้แน่นอนแบบนี้ครับ
และ น่าจะ
อืมอู้ต้องแฟดครับ
โอ้
เพราะว่าป้อมยิงไปครับ นัดที่สามเกือบตาย
เกือบตายนะฮะ
ป้อมนี่ ป้อมมันใหม่นี่เวลาโดนยิงสามนัดแล้วนัดที่สี่นี่โคตรแรงนะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเพื่อนให้ยิงนัดที่สี่มันก็มันแรงเหมือนเดิมนะ มันไม่นับ stack ใหม่
อ๋อ
ความรู้ความรู้ปรับจริงๆปรับมาตั้งนานแล้วแหละ น่าจะสอง patch ที่แล้วแหละ มันจะแทงป้อมยากขึ้นไง เมื่อก่อนมันจะแบบให้เพื่อนแทงใช่ป่ะหนึ่งสองสามเป็นตัวอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนนัดแรกมันจะเบา แต่นี้มันจะ stack ไปเรื่อยๆ มันจะไม่สนใจ
อืม
เป็นไงดูมีความรู้ปะ
นี่น่าผมถึงแข่งป้อมตายบ่อย
<laughs> แบบยิ่งเป็น sup เงี้ยแบบ jungle โดนสามนัดปุ๊บเราจะไปแทงให้เงี้ยโอ้โหร้องไห้โคตรเจ็บ เฮคาริมมาแล้วเอาตีจะมาแล้วครับ cooldown อีกประมาณเก้าวินาที
หมาในตำนานนะฮะ เดินผ่านบอร์ดมานะฮะ
เดินผ่านบอร์ดไม่ตีด้วยครับไม่สนใจครับจะฟาร์มมันจะทำไมอ่ะ
โชว์ความโหด
จะฟาร์มมาทำไมอ่ะเออ หวาดไปก่อน ulti บัมนี่ชื่อเลยนะครั้งที่แล้วพากผิดจำก่อน กาเซลฟิชเชอร์
กาเซียฟิชเชอร์
ครั้งที่แล้วนี่
ฟิชเชอร์นี่เป็นนักตกปลาหรือเปล่าฟิชเชอร์แมน
ทำไม fisherman เอ้าเลนบน
อุ้ย
rampage แล้วแต่ว่าเลนกลางครับเลนกลางเลนกลางดูดไปแต่ว่ามาสฮาด
แฟดไป เลนล่างเลนล่างต่อ
ไม่รอดครับ โอ้โหบวกกันทุกเลนครับเอซิโด ติดหนึ่งทีติด stack stun ไม่เอาครับ
และโอ้โห เกือบนะฮะเกือบ
ในล่าง ม้ามา gank ครับเก็บโซลากาไปได้ครับโซลากา
โซลากะ
เป็นการ เป็นการ spell แบบคนไทยไงโซลากา คนไทยที่ไหน <laughs> เมื่อกี้บวกกันทุกเลนครับเลนบนก็บวกเลนกลางก็บวก
พลาดไม่ทันเลยนะ
ต้องแยกจอแบบ
เลนล่างก็บวก
เดี๋ยวเดี๋ยว ในอนาคตนี้จะ split จอจับไว้เลนบนเลนกลางเลนล่างแล้วก็ดูกันเอาเองครับไม่พาก
ไม่พลาดเลยนะ
<laughs> เพื่อ
ตอนนี้เล่นบนนี่ยา เสกของเรานี่งานหนักแล้วนะฮะ
ยับครับ ยับครับเรียกว่ายับเรียกว่าสู้ไม่ได้แล้วต้องกดออกเกมแบบนี้เลย
ต้องใช้
เอาครับหลังยังครับเอาดิ
ต้องใช้ผ้าเช็ด
สามเวลก็เอาอ่ะเสกบอก ความเข้มอยู่อยู่ที่ไหน
สองเวลไม่เหรอสิบกับสิบเอ็ด
เมื่อกี้สามเวลเพิ่งเวลเก้าเอง
อ๋อ
ฮัสฮ
ฮาเซโย
ี ฮัสเซโยนี่มัน ulti อ่ะใช่ปะ
ไม่ใช่ลงไม่ใช่
ลาดบีท เอาครับตัด vision ไปครับชิวน่าอยู่ด้านหลัง ดูจากถ้าดูจากถ้าตอนนี้ไม่ดูจากตังดูจากแชมเปี้ยนคิดว่าไงบ้างครับ
น่าจะ
ให้ดูจากแชมเปี้ยนคิดว่า
บูทีมอ่ะมีภาษีดีกว่า
late game late game ฝั่งไหนจะสเกลดีกว่า blue หรือ red
บูทีมฮะเพราะว่ามีอีลิเลียและเกลิน
เพราะว่า อืมมีเรียหนึ่งใช่แค่เลนสองแล้วมีมาซาฮาที่ไว้จับล็อกล็อกตายเวลาคนแหลมอีก
ที่ยิงแบบขี้แตก
แถมยังมีม้าอีก late game นี่รู้เลยโอ้สิบสี่นาทีได้ Trinity Force แล้วครับม้าโคตรไวครับ
เพราะว่าไม่ได้ออกของฟาร์มไม่ได้ออกของฟาร์มไง
เออใช่ใช่ใช่โอ้เขาออก Trinity ก่อนเลยนี่ว่าสมงสมัยไม่สนใจครับ
เหมือน เหมือนรีบขึ้นเข้มไปก่อนปะ
นี่ขึ้น item มาก่อนครับก็ถือว่า ก็ดีนะ
ตัวเลือกที่ดี
เพราะว่าเขาเกิดด้วยสองศูนย์สี่
ไม่ใช่สองสองคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ อ้าวป้อมล่างแตกแล้วตอน
อ๋อกำลังแตกแล้วครับ เลอบองก็ไม่น่าจะฆ่ามาซาฮาได้ครับ นอกจากจะมีคนมา gank อย่างเมื่อกี้นี้ เลนบนครับเลนบน ชนไปแล้วเอาตีไปตายครับ easy kill ครับ
เจ็บ
ก็โดนวนเวียนอยู่แบบนี้เรื่อยๆครับสำหรับ บี เค ที เสก
เเหมือนจะเลือกออกเป็นแทงเลยนะ
อืม ขึ้นมาเป็นเกาะไฟเล็ก
น่าจะเป็นคนตายเพราะว่าไม่น่าทนแบบเลียไว้แล้ว
โอ้มาซาฮาดูดไหม หมาจะเข้าด้านหลังครับ ติ๊กแล้วมาแล้วครับฮีกบกบฮีกบกบแฟดโอ้แฟดมาดูเลยครับกาเซ่ฟิชเชอร์มาอีก
สะดุด
มีเอซินโฮมา
โอ้โห
last shot ไปได้ครับ โอ้โหสาม
สวยมากฮะเมื่อกี้เป็น ทีมบิวนะ
combo combo สามเอาตีครับ หรือว่าเกมนี้เราจะได้พากยี่สิบนาทีอีกแล้ว
ไม่น่าใช่นะมึง
เฮ้ยมันตอนนี้มันขาดมากแล้วนะยี่สิบแปดกับยี่สิบสองเนี่ย
ทำไมทำไมขาดครับทำไมขาด
เพราะว่าอีกทีมเล่นดีกว่าครับการเงินเลยขาดไง
เปล่าครับใช้กรรไกรตัด
ไม่เอาครับ
แฮ่
คุณโอเว่นไม่เอาครับแบบนี้ <laughs> ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ
มุกเก่า
ว่าจะว่าจะไม่เล่นแล้วนะ
เดินผ่าน mission กันมาสามคนนะ <laughs> สุดท้ายก็เดินกลับไปตัด
มังกรตัวแรกครับ Mountain Drake ไงศัพท์ภาษาอังกฤษมาเต็มอ่ะ
เหมือนนาธานเด็กป่ะ
ไม่ใช่นะมันดาราใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
นาธานเด็กใครวะ
อันชาร์เต็ด
อ๋อ
ไม่ชาร์จ
เดอะบองอ๋อ
อ้าว อ้าวเรือบองเรือบอง
พุ่งมาโดนใบครับ โดนไวรัส
เข้มจริงๆฮะเรือบอง
ไวรัสเลย ทำไมหรอ
นี่เดิน
เป็นอะไรเข้มอ่ะ
ก็เนี่ยดูดู skill ครับ
อ๋อ นึกว่าสีตัวละครมันเข้ม อย่าลืมปรับภาพให้สีอ่อนๆนะ รักษาสุขภาพตา คุยอะไรกันวะ
พี่อะไร
อ๋อเหรอ เออ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วมาพากย์คนเดียว มีคนไปมีคนถามว่า อีกคนไปไหนละครับ ไปช่วยช่วยชี้แจงนะครับ หายไปไหนมาครับ คลิปที่แล้ว
อ๋อนอนเดี๋ยว
นี่ไง คนเราไง คือนัดพากย์
NaKaMa
นัด นัดพากย์ตอน ตอนสี่โมงไง แล้วก็มาพากย์ตอนสองทุ่ม นอนสองทุ่มอ่ะ คนเรา บ้าไปแล้ว
ก็พี่ไม่บอกอ่ะลืมไงไม่เตือนอ่ะ
เหนื่อยใจ นัดไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอากาเลน่าลง ลงเพจเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรอ คุยเรื่องเกมสิ เอาชิวาน่า เอาวาง vision ไปครับ ตัดไปครับผม
เอาเลนกลางเอามันยังไม่มีอะไร
มาวิ่งผ่าน
แต่เหมือนตอนนี
vision มาแล้วครับ
้
วิ่งผ่าน vision มาแล้ว ขึ้นมา
ขึ้นมาลงไปขึ้นมา
เอาครับจะเอาเลอบองครับ
ลงข้างล่าง น่าจะโดนลุมนะฮะโอ้โหโดนล้อมแล้วฮะ
มาแล้ว แต่ว่าเห็นวาดครับ
ตอนนี้ นะวิ่งสวน
พี่กอบกอบพี่กอบกอบหมาเนี่ย
แทกเข้าหน้า
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่างคนต่างแรงครับ ชิวน่ากับ
เหมือนตอนนี้
เฮคาเลมนี่พอๆกันเลยนะ
เรือบอง ใช่
เดอะบองเดอะบองทำไมครับเดอะบองทำไมครับ
เหมือนตอนนี้เรือบองจะสู้
อีกแล้วครับเลนบนอีกครั้งครับ
เป็นนี้
ตายครับแบบนี้แฟดหนี อย่ายื้อเลยอย่ายื้อเลย
อันติมาโอ้โหลาดคิวนะฮะ
ตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน ป้อม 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 เอาป้อมแตกแล้วแต่ว่าไม่รอดครับ เอาครับ สองหนึ่งครับสองหนึ่งครับ
มานะฮะมา
ม้า ไม่รอดครับ จะเอาโซลกาให้ได้ อืม อืม ตายไปครับ เลนกลางเอาตายไปครับโอ้โห
เลนกลางก็ โอ้โหเมาสหายก็ตายไปด้วยนะ
อยู่ดีๆก็ตายสามครับ จากทางบูทีม เลนบนเมื่อกี้ถ้าตีป้อมอีกสักสองฮิตนี่เอเรเลียน่าจะรอดอยู่นะ เพราะว่ายืนแทงป้อมนานมาก
ใช่
โยนกล้วยมาครับ
แต่ตอนนี้ป้อมล่างน่าจะ ได้ไปนะ
น่าจะโดนน่าจะแตกครับเอส minion หมด ต้องกลับแล้ว กลางประตูมาครับสำหรับ ลุงบรอม มาดู item กันดีกว่า แน่ ขึ้นมาแล้วมาซาฮา item ยอดฮิตโมเลโลโมลิคอน อ่านว่าอะไรวะ
ดูดูต่างเดี๋ยว
โมเลโลโนมิคอน โอเค
โมเลโดนมิคอน พี่ดูโฟกัสตังที่เลนบนกับเอ
เลนบนครับ
ดีซีนะตอนนี้
หกพันสองกับเจ็ดพันแปดครับ หืม ห่าง
ดูแล้วเลนล่างนะฮะแปดพันสามกับหกพัน
ไอเทมชิ้นใหญ่ๆชิ้นครึ่ง โอ้โหแปดพันสามกับหกพัน ไอเทมแบบเกือบสองชิ้นนะ
เยอะเยอะมากนะเลนล่าง
<laughs> ป่า ป่าก็เอ้ยป่านิดหน่อย
ผ่านหน่อยเลนกลางก็นิดหน่อย
สามร้อย
แต่ที่ลำบากคือตอนนี้คือน่าจะเป็นเลนบนแล้วล่ะ
ต้องมาดูต่อว่า blue team จะทำยังไงกับการได้เปรียบยิ่งนี้นะ ได้เปรียบถึงห้าพันเลยทีเดียว
ไปดูว่าเอกจะทำยังไงที่เสียเปรียบขนาดนี้
เอาครับโซลกา อือ อือเอาแฟตยื้อเหรอ ยื้อเหรอขอ
น่าจะไม่
ขอตีหน่อยเรียบร้อยครับ
รอด
สามร้อยบาทเด้ง อ้าวรีบให้แล้ว อ๋อ ไม่ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ม้าโดนล้อมแล้ว ม้า จะกลับยังไง จะอันตีหนีเหรอ จะเอาพุ่งมาแล้วครับโอ้ย
โอ้โห
เอเซียวครึ่งหลอดครับ
เข้านอรี่ครึ่งหลอดนะ
แต่ต้องต้องถอยมาแล้วครับ เรือบองอยู่ด้านหลัง แคทลินมาด้วยยิง ยังไง เอซินโฮไป อุ้ย ไม่ตายครับ
เหลือสองร้อยฮะโดยประมาณ
ยังไงเนี่ยเข้าต่อแล้วมาสฮาจะจะจวบจะจวบใคร ไม่มีแฟด เดี๋ยวเมื่อกี้ม้าแค่แค่ม้าอันตีใส่เอสเรียวนะครับ
แล้วก็กระแทกหน้าใช่ไหม
แปดเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เอสเรียวต้องกลับบ้านไปรีเลือด
เราจะมาดูกันนะคะว่าเสกจะทำไงเสียเปรียบขนาด
เสกโอ้ดูดไปแล้วครับ
และและโดน
รอดด้วยครับ ด้านหลังยังไงต่อเชลนาเข้ามาล้วงครับ
เชวน่าไล่นะฮะ
จะเอามาสฮาไปได้ไหมไม่ได้ครับคาริมเก็บไปได้เลอบองกลับมาอีกครั้งครับเชื่อมไปจังหวะนี้
เตะวาร์ปลงมาแล้วฮะ
สตันมายังไง โอ้ยเสกเข้ามาวงในแบบนี้ไม่น่ารอดครับ ตายไปครับคาเซฟิเชอร์ไม่โดนใครเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
เลือดเต็มอีกครั้งครับสำหรับเลอบองด้วยการฮิวของโซลกะ โอ้ย
โอ้
โอ้ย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 
มาสหาควรกลับบ้านนะฮะตอนนี้
ทำไมครับแม่เรียกเหรอ
ลูกลูกกลับบ้านแล้วลูกทำไมใช่ ดูหัวเราะ
มาสฮายังไม่กลับครับ ยังยังล่อเท้าอยู่พุ่งมาปุ๊บปั๊บ เอสเรียมานาเต็มครับไล่แล้วยิงมีไอบอลกาเลตด้วยโอ้ยเรียวว้าแบบนี้ว้าแบบนี้ไอบอลกาเลตสโลไป
โอ้ เลย
ตอนนี้ติ๊กถอยแล้วสำหรับบูที
น่าจะมีอะไรนะฮะ
ต้องถอยแล้วครับ ยาสโอนี่โอ้ยอุ้ยอุ้ย เอซินโฮมามาด้วยอ้าวอ้าวโอ้โหเลี้ยวเลยนึกว่าจะเข้า
อันติสวน หมาหมา อืม
เพื่อนบอกใจเย็นเพื่อน
เมื่อกี้ติ๊กถอยกันเลยหรือว่า
ติ๊กถอยรัวๆไม่งั้นมา
ใจเย็นใจเย็น
ไม่งั้นมานี่ไปแล้วอะเข่าคู่
ที่กดไอ้นี่ดิ กด C กด V ดิ V ดูวิชั่น
คุณเป็นโอ้ยทำเป็นสอน
สปิริตเหรอ
ถ้าเหมือนคนไม่เคยไม่เคยพากมาก่อน vision ทางพัง
ก็ไม่เคย
blue team ตอนนี้หนักไปทางป่าบนขวาครับ ส่วน red team ก็คือคุมป่าตัวเองนั่นเอง
ป่าล่างขวาไม่ใช่เหรอ
บนขวาไงหมายถึง blue team
ไม่ใช่ไงว่าบอร์ดมันอยู่ล่างขวาไม่ใช่เหรอ
มาแล้วครับ มาแล้วครับเป็นบนครับสองหนึ่งครับไอเรเลีย เอ้าเชลน่า ulti ไปแต่ว่าไม่ได้ไอเรเลียไม่ได้ลอยครับยาโซเลยใช้ ulti ไม่ได้ครับ
โอ้โหมีการกดเหรียญยัดหน้านะฮะ
เอาเรือบองเชื่อมไปจังหวะนี้ยังไงต่อม้าจะเอาตีไหมไปแล้ว
โอ
อุ้
โดน้ด้วยนะฮะไม่พ้นระยะ
ยไล่ฟันไล่ฟันโดนเฟียแบบนี้ไม่รอดครับบัม last shot ไปได้ กดเหรียญอุ้ยนี่ไงโอ้เออเหรียญมันใหญ่นี่หว่าเบลเลอร์เทอร์เลย
เหรียญเหรียญกันรัวนะฮะ
เอาตีม้านี่อะไร Onslaught of Shadow โอเค ลืมชื่อขออภัย ให้อภัยปะ
ไม่ให้ครับ
ต้องให้ดิเวลานักพากย์เขาพูดผิดเขาจะบอกขออภัยครับ อะไรแบบเนี้ย
ไม่ให้ครับ
เออนะอีกคนก็ต้องตอบไม่ให้ครับ ไม่ให้ได้ไหม อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ผมก็ได้
ว่าคนตอนนี้นี้ถ้าเกิด live stream ในแชทขึ้นแล้ว อะไรของมึงวะ NaKaMa <laughs> แชทนี่ขึ้นด่ากันเต็ม มาสหานี่ยืนอย่างกับอยู่ห้าคนครับ
โหจริงๆคนนี้
การเงินหนึ่งหมื่นแล้วเรียบร้อยพลิกยากแล้วครับ นอกจาก blue team จะโดนเก็บ ace สักสิบรอบครับ ถึงจะแพ้
สิบรอบเลยเหรอ
เออ ไม่ก็อินเทอร์เน็ตหลุดห้าคน เหมือนที่ภาคครั้งที่แล้วก็มีคนหลุดหลุดกันรัวๆ
ดูการเงินต่อนะฮะดู
อุ้ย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 เจ็บกันเงินว่าไงครับผมโอเว่นพูดเลย
เก้าพันเจ็ดกับเจ็ดพันแปดนะฮะเลนบนเยอะมาก
ยาโซขึ้นมาเป็น Phantom Dance แล้วกับก่อไฟก่อไฟนี่ขึ้นมาชิ้นแรก
ตอนนี้ ตอนนี้เลน เริ่มห่างทุกเลนแล้วนะฮะเพราะว่าป่านี่เก้าพันเก้าพันเก้าพันห้ากับเจ็ดพันเจ็ดพัน
เป็นบนครับสองเวลครับแต่ยาโซก็ยังคงเข้มอยู่ครับ บี ที เซครับ
มันตีไปแล้วนะฮะ
เก๋าเหมือนมาสามเก๋าเหมือนมาสี่จริงๆ ข้างหลังไม่มีใครเลยครับ อันตีแล้วด้วย โอ้โห
ดูการเงินต่อนะฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโซลกะโซลกะเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูดไหมดูดไหมดูดไหมปาลูกมาแล้ว
มอสฮากับเรือบองไหนไหน ไม่ดูดนะยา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 
ถ้าดูดนี่ตายนะ เอ้า ดูดเชวนาเฉยครับโอ้เชวนา
เอ้า ดูด ดูดใช่ไหมเหมือนจะกดผิดนะฮะ
แฟดเข้ามาใบยังไงโซลกะรอดไปแล้วบินเอาสลอดออฟชาโดไปครับเรียบร้อยเก็บคลิปไปได้ครับ
บินสวนโอ
ติดเฟียไปยังไงครับต้องถอยแล้วแบบนี้เพราะว่าเอาตีกันหมดแล้ว
หมาวิ่งหนีฮะหมาวิ่ง
เอสเรียเอากระแทกข้างหน้าเข้ามาครับยาโซไล่ฟันยาโซไม่มีเอาตีเนี่ยยังไงต่อเชวนาเข้ามาปาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
กระแทกหน้าเข้าไปนะฮะ เคสลินฟรีมากนะฮะตอนนี้
แคลินฟรีอยู่แต่ว่าแคลินโดนล้วงโดยระบองครับ
ระวังอยู่ข้างหลังนะฮะ
มัวมัวนัวกันมากครับแต่ว่ามาสหาตายไปแล้วเอาแคลินแคลินเก็บหมดครับด้านหลังยังไงเอสเรียเอสโนตูมบัมไปวิ่งเข้าไปวินเทอร์ไบต่อยอีกหนึ่งที่วินเทอร์ไบโดนเอาป้อมยิง
เหยียบแถบนะฮะเริ่มมอง บัม บัม อีกอีกหนึ่งอีก เอาเอาเอา
ตายโอ้ฮิวครับโอ้โหเกือบตาย
โอ้เกือบนะฮะ
เมื่อกี้
โอ้ยเหนื่อย
ไม่เมื่อกี้คือมั่วมากเลยพี่เนี่ยพากย์มั่ว เมื่อกี้
ดูการเงินต่อนะฮะ
เอ้ยสรุปไฟก่อนดี
สรุปไป
โอ้ มันไม่มืออาชีพเลยจะได้เปลี่ยนชื่อคลิปว่าภาคจริงจังเข้าใจปะ
ไปอะไรอ่ะ จริงจังนี่ใช่เป็นการ์ตูนดูเด็กๆมีผมสามเส้นอันนั้นชินจัง
นั่นมันมาริโกนั่นมันมาริโกโอ้ให้เล่นก่อนดีให้เล่นก่อนแล้วค่อยแก้เป็นชินจัง
ชินจัง จะเอาชินจัง
เอาใหม่เอาใหม่ ภาคจริงจังอ่ะเริ่ม
อ่า ครับจริงจัง
นะ สรุปไฟเมื่อกี้ก่อนครับไฟเมื่อกี้คือมาซาฮาครับโดนลุมตายไปก่อนคนแรกแล้วก็แคทลีนเหมือนจะโดนเลอบองโฟกัสนะแต่ไปไปมาๆเดินเหยียบแถบแล้วแคทลีนก็ยิงฟรีตายเฉย
แต่ เหมือนเหมือนเลอบองตอนแรกไม่มี skill ด้วยฮะ
พุ่งพุ่งเข้ามาสองทีแล้วก็ ทำอะไร
น่าจะ skill หมดพอดี
ทำอะไรแคทลีนไม่ได้แล้วก็เดินเหยียบแถบหมั่นไส้ไงทำอะไรไม่ได้เหยียบแถบแม่งเลยเออแคทลีนก็ยิงฟรีตายเฉย แล้วก็
ตายเฉยเลย
<laughs> ด้านหลังก็ม้าครับ กวาดไปหมดเลย
แรงมากนะแบบนี้
จริงๆม้าเป็นตัวเหมือนเป็นตัว ก็ ก็กึ่ง safe pick นะถ้าแบบ gank ไม่ได้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเพราะว่า late เขามีประโยชน์มากครับ ต้นเกมอาจจะ gank ไม่โหดเท่าไหร่ แต่ late นี่รู้เรื่องครับ มาซาฮาครับ
ดูการเงิน
มาขโมย red ครับ แต่ว่า
ไม่น่าได้นะผมว่า
เสกรู้ครับเสกบอกไม่ให้หรอกอ้าวเอสเดียลเข้ามาแบบนี้โอ้โหต้องการแค่ชิปหนีออกมาครับอ้าวกาเซ่พิเชอร์มาครับโดนไปสองคนแล้วไงต่อครับฮาเซโยโดนไปคนเดียวครับมาซาฮาโดนล้วงอยู่ครับด้านหลังครับเอาสลอเอาชาโดมาครับยังไงต่อตายไปหนึ่งคนครับโดย
โอ้โหแล้วทุบไปสาม มาซาโดน ตายไปสองนะฮะมาซา
สองคนครับมาซาฮาเก็บไปได้ครับ double kill เฉยเลย
มีการติ๊กบารอนแล้วนะฮะตอนนี้
เมื่อกี้ไม่ควรครับ red team ไม่ควรบวกเพราะว่า เลบองกับเอสเรียวนี่หนีไปแล้ว เสกก็ยังคงเป็นเสกอยู่ครับ
คือแปลกนะเอาง่าย
บารอนนาชอในนาทีที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ครับเก็บไปแล้ว
ๆขายไวมากครับบารอน
หมามาแล้วอีกบกบอีกบกบเอจิโฮเปิดทางไป
มามาแล้วนะระบองนะ
หมามาครับไม่มีอสลอชาโดแต่ว่าต้องกลับไปครับเพราะโดนไอบอลโอ้โอ้ยจะเอาครับเชื่อมโดนด้วยสตันไปแล้วจะต่อไหม หิวให้ครับเลือดเต็มสุรกาบอกเข้าว่าเพื่อนเดี๋ยวฉันหิวให้
ไปมาต่อ
โอโซนมิฟฟี่ครับ อ่าเพิ่งจะเห็นชื่อ <laughs> ไม่ได้สังเกตชื่อเลย อ่าป้อมแตกครับเลนบน เว้นทำไมเว้นไม่ไม่พากชื่อ
อืมบอกแล้วไงว่าโอโซนิซี่
โอโซนโนริอ่านว่าอะไรอะเอสเรียวอะ
นอรี่
นอรี่ นี่ ตัวหลักเลยปะมิฟฟี่อะคุ้นอยู่
มิฟฟี่ก็เป็นผู้หญิงไง
มิฟฟี่อะคุ้นอยู่ นอรี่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 ทำไมไม่คุ้น
เอองานสี่ปีผมผมไปมาแบบหนึ่งด้วย
ใช่เหรอเป็นไงมั่ง
ใช่ไปแป๊บเดียว
เออพูดถึงงานสี่ปี
ไม่ได้เข้าไปในงานนะอยู่แค่หน้างานเฉย
จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เสียเวลาพากต่อเลยว่ะ
ๆอะไร
<laughs> ไม่เข้าว่าจะพูดทำไม
เห็นเห็นเห็น ก็ผมไปกินฮาจิบังไงผมไปกินฮาจิบัง
โคตรโคตรอยากไปอ่ะแต่ อ๋อกินไปกินฮาจิบังอ๋อแล้วไงต่อครับ
แล้วเจอเจอเสกเสกที่
ได้ได้ยินเสียงบินซี่ไหมได้ยินเสียงบินซี่ไหม
เปล่าเจอ underdog ทั้งทีม
อ๋อแล้วไงขอถ่ายรูปดิ
ไม่ขอครับเขิน
โอ้อันเดอร์ด็อกเขินหรือว่าอะไร
เดี๋ยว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 เข้าไปถามรู้จัก NaKaMaChannel ครับผมเป็นมือขวาเขา
มือขวาคืออะไรวะงงวะ
ก็เป็น
เอาด้านบนเอ้าเสกครับ
หาย
ขาอ่อนครับล้มมาแล้วหน้าบ้าน
ลมหน้าบ้าน
มัวแต่คุยเรื่อง
อธิบายต่อนะมือมือขวาคือเอ้า
กินฮัจิบัง หมามาแล้วออสลออัพชาโดไหมแบบนี้ปากเข้ามาปั่น เอาคาเซ่ฟิเชอร์โดนเป็นหนึ่งคนครับ โอ้สาเสียงดังทำไมไม่บวกวะ เอาเอาเอาดูไม่บวกจริงด้วยดูดิเอาป้อมก่อนเพื่อนบอกเอาป้อมก่อนเคลลี่บอกขอป้อมก่อนเคลลี่บอกโอ้ขึ้นหรอกครับยังไงต่อมาคุณผู้ชมครับเอาเอาติดสตาร์ทไปอีกครับเดอะบองครับตายไปครับหนึ่งคนครับมีฮิวมาทางโซลกาแต่ไม่น่าพอก็เอาสล็อปชาโดไปครับโดนไปสองคนเอลิเลียเข้าไปเก็บด้านหลังไปหมดเลยครับตายทั้งทีมครับ
เคสลินนะฮะยืนตีป้อมประมาณโอ้โหเคสลิน เอ้าเรือบองนะฮะ หมดแล้วน่าจะ จี จี แล้วล่ะฮะ
อีกทีครับเอาคุยเรื่องฮาจิบังต่อไงต่อ
ก็เจอฮะผมก็โอ้โห
เอาคุยดิเดี๋ยวจบเกมคุยฮาจิบังก่อนเอาเขาแฟดเล่นกันแล้วเนี่ยเอากด
ใจร้ายหยอดนะ เฮ้ยกดยอมไม่ไม่ทันแล้วโห
เอาคุยต่อเร็วหรือหมดเวลาเริ่ม
ต่อ
อะไรเนี่ยคนดูเขารอฟังอยู่นะ เอาเป็นว่า
แค่นั้นนะครับผมเจอ
เอาเป็นว่าเรื่องฮาจิบังเราจะยกยอดไปคลิปหน้านะครับถ้าไม่ลืม
อันเดอร์ทีม ลืมแน่นอนนะ
<laughs> อย่า หรือว่าถ้าใครอยากฟังก็อย่าลืมทวงใต้คลิป แล้วก็ช่วงขายของก่อนไป อยากให้พากย์ก็ติดต่อกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่เฮ้ยยังไม่สรุปไฟเลยสรุปก็คือเลนบนตายเยอะมากครับแล้วก็เลยชนะไป
ไม่มีหรอกครับเจ เล่นบนย้ำย้ำแล้วเล่นบน
เลนบนครับที่ชื่อตัว B ไม่พูดดีกว่า
แล้วก็อะไรเอส เอส เนี่ย
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด นั่นแหละครับ <laughs> ช่องกูจะโดนด่าไหมเนี่ย
โดนแน่นอน
<laughs> ตามนั้นครับเลนบนตายเยอะมากแล้วก็เป็นการ gank จากทางเฮอร์คิวลิมซะบ่อยครับแล้วก็เลนกลาง เอ่อเลอบองมันตัวที่ไม่สามารถฆ่ามาซาฮาได้อยู่แล้วนะนอกจากเพื่อนมา gank อย่างที่เราเห็นไปคือเชลน่ามา gank รอบนึงก็ได้ไปแต่ว่า gank ได้แค่รอบเดียวครับมาซาฮาเขาก็ฟาร์มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเลนม้าเนี่ยไปย้ำเลนบนบ่อยมากทำให้เกมเกมแบบว่าขาดนั่นเองส่วนเลนล่างก็ตามที่เห็นครับสู้ไม่ได้ครับ โอเคมีอะไรจะพูดไหม
มีครับฮาจิบังอร่อยมากครับ
ขอสปอนเซอร์ด้วยครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ